เอาละข้อที่23ครับ เอาละอันนี้เราเห็นว่ามันมีทั้งกำลังคู่แล้วก็กำลังคี่เลยนะ ทีนี้พี่ก็ไปเลยฮะจุดวิกฤตมาเลยพัว จุดวิกฤตบนเส้นจำนวนนะครับ คือไออย่างข้อนี้ถ้าเกิดน้องใช้วิธีท่องเอาอะว่ากำลังคู่เบิ้ลกำลังคี่ไม่เบิ้ลหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสับสนนะเพราะมันเยอะใช่ป่ะแต่ถ้าใช้วิธีพี่คือยาวๆวิธีเดียวยาวๆคือแทนค่าเข้าไปแล้วก็เช็คนะฮะ เพียงแต่ว่าคิดเลขเยอะนิดนึง มา จุดวิกฤตจะเป็นเลขอะไรบ้างครับเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆเติมดีไหม มี-1 -4ครับ -4 -1มีเลข2มีเลข0ด้วยครับมี0มี2แล้วมี5โหเพียบเลย <laughs> เพียบเลย นะฮะ อันนี้เป็นเครื่องหมายไม่มีเท่ากับเพราะนั้นโป่งๆนะครับโป่งๆโป่งๆทั้งหมดนะครับ โอเคไหม คือถ้ามันมีเครื่องหมายเท่ากับต้องระวังไอ้ตัวที่เป็นส่วนน่ะ ทีนี้พอมันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับตัวส่วนก็ไม่ต้องระวัง นะครับใช้ทุกตัวเป็นจุดวิกฤตเลยแล้วเราก็เช็คฮะมา เช็คจากซ้ายไปขวาดีไหมชีวิตจะได้ง่ายนะพี่เอา-5มาเช็คก่อนนะครับ-5นะตัวแรก พี่เขียนว่าข้างๆนี้ดีไหม ตัวแรกได้ลบครับ เดี๋ยวนะพี่เขียนตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพี่จะใช้วงนี้ซ้ำนะฮะ เอาล่ะตัวแรกได้ลบนะฮะตัวที่2ก็ได้ลบครับ ตัวที่3ได้ลบครับแล้วก็ยกกำลังได้คี่ก็ได้ลบครับ แล้วก็หารด้วยได้ลบฮะ แต่ว่าตัวสุดท้ายได้บวกครับ ทันไหม ตัวสุดท้ายได้บวกเพราะว่า-5เจอ-5ได้-10แต่กำลังคู่ได้บวกนะครับ เราก็ตัดไป ลบเจอลบเป็นบวก นะฮะ บวกตัดบวกลบตัดลบได้ค่าบวกครับค่าบวกมีฮะเพราะนั้นคำตอบตรงนี้มีครับ นะ เอาล่ะเราก็ ลบข้างในนี้ไปนะ แล้วเราก็มาเช็คตัวที่2ครับ ขอตัวแทนชุดนี้ฮะเป็น-2แล้วกันครับ-2นะ พี่เอา-2แทนทีละตัวนะตัวแรกได้บวก ตัวต่อไปได้ลบครับ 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 ตัวต่อไปได้บวกครับ เห็นไหม บวกกับบวกไม่คิดนะลบกับลบตัดไปเหลือลบตัวเดียวลบตัวเดียวไม่เป็นเลขลบครับแต่ว่าคำตอบต้องการมากกว่า0เพราะนั้นตรงนี้ไม่มีนะครับ เห็นไหม ระหว่างลบ1กับ0มันคืออันนี้ยากแฮะ ระหว่างลบ1กับ0มันคืออะไรอ่ะลบ1ส่วน2โอเคป่ะ อันนี้ยากหน่อยนะมาไม่เป็นไรแต่เราจะคิดจากซ้ายไปขวาก็อดทนนะฮะ มาฮะลบ1ส่วน2ตัวแรกได้บวกครับ ตัวที่2ก็บวกครับ ตัวที่3เนี่ยลบครับ ตัวถัดไปได้ลบครับ แล้วก็ตัวนี้ได้บวกครับ โอเคไหม ได้บวกครับได้ค่าบวกมีนะฮะมีนะฮะ มีฮะ โอเคไหมช่วงนี้มีถัดไปตรงนี้น่าจะง่ายเอาเลข1มาเอาเลข1มาคิดนะครับ เลข1มาคิด เลข1ตัวแรกได้บวกครับ ตัวต่อไปได้บวกครับ ตัวนี้ได้ลบครับตัวข้างล่างได้บวกครับ แล้วก็ตัวข้างล่างได้บวกแง่ๆเพราะว่ามันกำลังคู่ครับ เพราะนั้นจุดนี้ถ้าพี่เห็นยกกำลังคู่พี่ให้บวกอย่างเดียวเลยแล้วกันนะฮะเริ่มจับทางได้แล้วใช่ไหมตรงนี้ได้เลขลบครับเลขลบไม่มากกว่า1ครับตรงนี้ไม่มีฮะ โอเคไหม ระหว่าง2กับ5เป็นเลข3แล้วกันนะ เลข3แล้วกันเพราะนั้นกำลังคู่พี่บวกเสมอพี่ไม่ลบมันแล้วนะละ2กับ5เลข3อันแรกได้บวกครับ อันนี้ได้บวกครับอันนี้ได้บวกครับ อันนี้ก็ได้บวกครับถูกไหม บวกหมดฮะเลข3มีไหมมีฮะ ช่วงนี้มีฮะ ต่อไปมากกว่า5เอาเป็นเลข6แล้วกันฮะอยู่นี่นะเลข6นะเอาเลข6มาเช็คนะ พี่ลบหมดนะยกเว้นตัวท้ายเพราะตัวท้ายกำลังคู่ได้บวกแง่ๆนะครับ อันแรกได้บวกครับ อันที่2ได้บวกครับ อันที่3ก็ได้บวกครับ อันนี้ก็ได้บวกเป็นบวกอีกแล้วตรงนี้มีเห็นไหมฮะนี่ เห็นความผิดปกติแล้วใช่ไหมนี่ฮะ เพราะและคำตอบของข้อนี้ก็คือ รวมความนะลบตี้ จนถึงลบ4ครับช่วงเปิดนะ ยูเนียนกับลบ1จนถึง0นะครับแล้วก็ยูเนียนกับ2จนถึง5แล้วก็ยูเนียนกับ <laughs> อะไรอ่ะ5ใช่ป่ะ จนถึงตี้ครับ จบ เห็นไหม ตามนี้ นะครับ จบเรียบร้อย